โอเค สวัสดีครับ ผม อาจารย์ต่อพันธ์ คณบดีประจำภาควิชาประมง ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็ดูว่ากระแสตอบรับ ใช้ได้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ในทุกๆปี นะครับ บางคนเข้ามาที่ ไป ข้างนอกข้างนอก บางคนเข้ามาที่นี่ คิดว่าชื่อมันเก๋ดี จริงๆแล้วไม่ใช่นะ พวกเราคือ ประมงเกะ เป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเป็นความหวังของทรัพยากรเราจะอยู่นิ่งเฉยกันเหรอ เพราะฉะนั้น จงลุกขึ้นมานะครับ ก็หวังว่า จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกันไป ระบบนิเวศทางวิทยาทาง น้ำกร่อยนี่สลับซับซ้อนมากนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำ
ก่อยดีจังเนาะ
ผสมกัน
เราชื่อแป้งนะบ้านอยู่มหาชัยอะมาเรียนประมงเพราะช่วยที่บ้านอะแต่ไม่คิดว่าจะก่อยขนาดนี้เลยเนาะ
อืมเห็นด้วย
เราชื่อบอสเอ้ย ชื่อบอสซัม แต่ก่อนชื่อบอสอะ
จบจากไทยล้วน
ตอนแรกคิดว่าคณะประมงจะมีแต่แบบ
แต่เราชอบนะ สงบสงบดี ไม่วุ่นวาย เราชื่อวาวานะ จบจากเซนต์โมแต โรงเรียนหญิงล้วนอะ
พอเหอะฉุย ตีมาตั้งแต่ม.2ม.3จนเชือกจะขาดแล้วอะ ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยอะ
เรายังกังวลอยู่เลยนะว่าถ้าเราเจอผู้ชายเนี่ย เราจะปรับตัวไม่ได้
แถวบ้านเรานะแบบมีแต่แบบพวกเด็กแว้นอะ เออพวกปาดเบาะแข่งรถปากแดงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบเราไม่ได้อะแบบซกมกอะ เราไม่คาดหวังอะไรกับที่นี่หรอกจริง
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ประมงเกอร์หรือเปล่า ดีมากเอางั้นหาที่นั่งเองเลย นะครับ ก็ ระบบนิเวศวิทยาน้ำกร่อยนั้นมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์นานาชนิดที่จะต้องเติบโตในท้องทะเลแล้วก็ ให้เรา
ชื่ออะไรหรอ
กันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาไว้
นิ่งเป็นหุ่นเลยว่ะแก
ต้องเรียนกันอีกนาน นะไม่ต้องรีบ
นี่แค่เพิ่งจะเริ่มต้นนะ
ผมจะแค่อธิบาย มา
<laughs> ตอนต่อไปจะขนาดไหน Eversense Eau de Parfum.